สวัสดีครับก็มาต่อกับสื่อภาษาเลยนะครับผมตอนนี้เป็นรอบหนึ่งใหม่อีกแล้วนะ <laughs> ก็งงกันว่าทำไมก็ถ้วยนี้เป็นถ้วย World Youth Ketcho Tournament นะครับน่าจะเป็น รอบทัวร์นาเมนต์สุดท้ายแล้วมั้งผมเดานะอันนี้เจอกับเม็กซิโกนะครับเม็กซิโก จะเป็นรอบจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ถ้าในตามเรื่อง เม็กซิโกก็จะมีตัวเก่ง เหมือนกันนะ ถ้าแต่ตามมังงะจะเป็นโกหรือเปล่าเอสปาดาสหรือเปล่านะไม่แน่ใจตัวเล็กๆแต่เก่งมาก ก็จะมีนักเตะอยู่ 4-5 คนเนาะเหมือนมันเป็นแก๊งเขาอะครับ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในภาคนี้หรือเปล่าเอ้ยอยู่ในเกมนี้หรือเปล่านะ อันนี้คือเอสปาเนียนะครับโอ้ยิงเลยเหรอ โอ้ตกใจเลยทีเดียวจะมีอีเวนต์ซึบาสะหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเมื่อเท้าความตอนที่แล้วไปตอนท้ายคลิปนั้นซึบาสะเหมือนมีท่าไม้ตายออกมาแล้วนะครับเป็นท่าไซโคลนนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังมีหรือเปล่านะ ยังไม่มานะครับยังไม่มาน่าจะยังไม่ได้มา แมตช์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ คิวลิฟเลย เฮ้ยเอาหลบ ไม่ใช่เม็กซิโกที่ผมรู้จักนะ คือตอนนี้ยังไม่น่าใช่เม็กซิโกที่ผมเข้าใจ นี่หลบโกเลยนิตะ นี่นะ เรียบร้อยหนึ่งนำไปแล้วครับหนึ่งลูก ร้อยจ่ายบอลเข้าหาคนนี้ก็เรียบร้อย เจออีกแล้วตรงนี้ถ้าจะเป็นตัวชูโรงนะครับเอสปาเนียอะไรเนี่ย เอสปาเนีย เอสปาน่าเหรอเอสปาเนีย เอสปาน่าเนี่ย อัดไส้โกครับผม <laughs> ยิงเลย ปั่นไส้โก อย่า นี่แน่ ทำไปแล้วนะ2-0นะ วันนี้ได้บอลอีกแล้ว ปล่อยไปปล่อยไป ไม่มีอะไรเลยนึกว่าจะมีอะไร เจี๊ย เน้นท่าสวยไว้ก่อน เลี้ยงอยู่คนเดียว เปิดไปให้กับมิซากิ พี่ก็จับบอลจัมปิ้งวันแล้วสูดไปเลย เรียบร้อย ไม่ลืมเลยไปยุ่งเขาทำไม <coughs> เจอมิสกิคุง เอสปาน่าจริงด้วย อ่านผิดเอสปาเนีย เอสปาน่า ซีมามารอครับไว้แล้วปล่อย ไม่มีอะไรเลย ก็จะมีทำไม่ตายอะไร โอ้บอลหลุดมืออ่ะ จริง เรียบร้อยครับคัตโตะ เลี้ยงบอลคนเดียวไม่มีใครมาแย่งเลย ไม่มาแย่งเลยเว้ย ดูมันไม่มาแย่ง จ่ายไปให้เฮียวงาครับผม เฮียวงาก็รับบอลลงมา หมั่นไส้อะหมั่นไส้ จริงเลย เหยื่อ ไม่โดนว่ะอะไรวะ ว่าจะได้อัดคนซะหน่อย แย่งเลยหมั่นไส้ ไม่ยิงเลยสักที ว่าจะเก่งปะโถ เจอกันต่อครึ่งหลังเลยครับผม กี่นะ เอา เกเรแล้วเกเรแล้วทีมนี้ เอา อะไรวะ เกมบั๊กเหรอ สิตัวเก่ง โอ้มันเลี้ยงเข้าประตูเลยเว้ย ปฏิมาเซอร์ ตายแล้วเรามาทำฟาว <laughs> เวรกรรม ทางไหนดีอ่ะ ขวาแล้วกัน เวร แงว อะไรของเองเนี่ยมันก็ที่มาตื้อ ถึงเฟ้ย อิซุงะ บอลสูง ลงมาก่อน แกปลิวไปซะ เฮ้ย หมั่นไส้ โทษฐานมา ยิงจุดโทษได้ลูกหนึ่ง ต้องยิงคืน หลบครับผม ซึบาสะดูดิซึบาสะยังมันไซโคยังไม่มา คงจะไม่ใช่เกมนี้แน่ๆเลย มีแค่ไดชูดเหมือนเดิม แล้วเข้ามาในเขตโทษแล้ว ต้องเอาจุดโทษคืน หลบให้หมด เปล่าเลย เอ๊ะไม่เปล่าวะ โอ้ซะเลย หมัดไส้ไส้ อะไรเงี้ยส่งหาคนเงี้ยก็เรียบร้อยสิครับ บอทนี่มันไม่ฉลาดเลย ครับ ยิงเลยได้โอเวอร์เฮด ทำไปแล้ว 7-1 นะครับโหดโหด ปล่อยไปปล่อยไป ไปช่างสรรหาส่งหาคนทีมนี้แปลกมากๆบอลมันทำไมมันส่ง มันจงใจจะให้ผ่านคนเลย ดูเลยผมส่งไม่ผ่านคนเลยเลือกช่องยังไม่ผ่าน อยู่งามปิดฉากลูกนึง เลยหมัดไส้โก ให้ตกปลิวไปซะ ปลิวไปซะ เวนให้บอลเข้าประตูก่อนเราค่อยแตกไม่ได้เหรอ อะไรวะเนี่ย ลายกระเด็น โอ้ ครับก็คงจะชนะไป 7-1 เนาะตามสกอร์นี้แหละ โอเคสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ